ครับ สวัสดี เพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook กลุ่ม ของกลุ่มเพื่อนกันทุกที่นะครับ นะเรามีข่าวสารมาแจ้งนะครับว่าตอนนี้ นะครับตอนนี้นะ ทางกลุ่มของเพื่อนกันทุกที่นะครับ เรามีระบบ TS3 แล้วนะครับสำหรับท่านที่เป็นสาวก TS3 นะครับไม่เคย คือเราอะไรยังไม่มีเวลาเข้าไปเล่นห้อง Zello ยังใช้ TS3 อยู่นะครับของเรามีแล้วนะครับนะเรามี TS3 แล้วนะครับ โอเคไหนๆพูดถึง Zello ด้วยนะครับนะของเรามีห้อง Zello นะติ๊กเข้าไปนะครับห้อง Zello ของเรานะครับ นี่นะครับห้อง Zello แล้วนะครับนะห้องเราเป็นประมาณนี้นะครับ นะหน้าตาประมาณนี้นะห้อง Zello นะ เมื่อท่านเข้าไป add ไปค้นหาในห้องหรือกดสแกน QR code นะQR code ตรงนี้นะครับ นะครับดูแล้วครับนะบันทึกได้เลยนะบันทึกที่ QR code เลยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะ ทำ วิดีโอแล้วก็แคปหน้าจอไว้ให้ว่าประมาณไหนนะครับนะวิดีโอประมาณนี้นะครับนะ วิดีโอก็คือตัว QR code ประมาณนี้นะครับนะส่วนท่านไปค้นหาคำว่าเพื่อนกันทุกที่ได้เลยนะ ในห้อง Zello นะครับโอเคนะครับห้องของเรามีห้องไหนอีกนะครับเป็นห้องศูนย์ข่าวเพื่อนกันทุกที่นะครับเปิดก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับห้องศูนย์ข่าวนะครับนี่ของเรานะครับเข้าไปพูดคุยเข้าไปแจ้งข่าวได้นะครับที่ห้องศูนย์ข่าวเพื่อนกันทุกที่นิวนะครับนะโอเคนะครับค้นหานะครับพิมพ์นะครับว่าศูนย์ข่าวเพื่อนกันทุกที่นิวนะครับback กันไปก่อนนะครับขออนุญาตปิดนะครับ ปิดตัวของ Zello ก่อนนะครับเดี๋ยวมันดังขึ้นมานะครับโอเค True Push to Talk มีไหมนะครับมีนะครับ True Push to Talk เราก็มีนะครับนะ True Push to Talk เราก็มีนะครับTrue Push to Talk เรานี้ครับรหัส True Push to Talk นะ
เพื่อนกันเพื่อนกันทุกที่เพื่อนกันทุกที่
นะครับเพื่อนกันทุกที่นะครับ131046ครับ พิมพ์นะครับเข้าท่านที่เล่น True Push to Talk อยู่นะครับรหัสห้องนะครับ131046นะครับของ True Push to Talk นะครับ นะเข้าไป standby พูดคุยในระบบ Push to Talk ได้นะครับเป็น ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของกลุ่มเพื่อนที่นะครับเอาผมขออนุญาตออกก่อนนะครับท่านถ้าแคปหน้าจอไว้ก็แคปไปนะครับนะโอเคนะครับออกจาก True Push to Talk ก่อนนะครับ อ้าวเรามาที่ TS3 กันนะครับ TS3 เข้าไปแล้วนะครับ นะท่านเข้าไปที่ TS3 นะครับTS3 TS 31145นะครับนะเข้าไปได้เลยนะครับติ๊กเข้าไปนะครับนะโอเคผม connect อยู่นะส่วนรหัสห้องอะไรยังไงต้องใส่ channel อะไรก็ทักไลน์มาสอบถามในห้องในของกลุ่มเพื่อนกันทุกที่ได้นะครับในห้อง message ของผมหรือทักขอรหัส password มาหรือท่านอยู่ในระบบ Zello อยู่แล้วนะครับเข้าไปพูดคุยในระบบ Zello นะครับแล้วขึ้นความถี่มา ขอรหัสห้อง เพื่อจะเข้า TS3 นะครับจะมีที่ปรึกษาทั้งสองท่านคือท่าน40นะครับแล้วก็ ท่าน58นะครับคอยตอบข้อความอยู่นะครับและคณะกรรมการทุกท่านนะครับนะเข้าไปนะครับเห็นไหมครับท้ายสุดด้านเลยด้านล่างเลยเพื่อนกันทุกที่นะครับ FE04 ของนี้ผม standby อยู่นะครับนะท่านที่อยากเข้ามาพูดคุยในห้อง TS3 ระบบ TS3 นะครับใน TS3 1145 นะครับเข้ามาได้นะครับโอเคนะ TS3 นะของเรามี TS3 นะเรามีกี่ระบบ Zello ที่ห้องเป็นห้องพูดคุย ได้คุยได้ทุกเรื่องนะครับห้องที่2ของระบบ Zello ก็คือห้องศูนย์ข่าวเพื่อนกันทุกที่นิวนะครับเข้าไปแจ้งข่าวสารต่างๆได้กู้เหตุกู้ภัยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทูพุทธทอล์กนะครับก็ย้อนวิดีโอไปดูนะครับว่าจะมีรหัสห้องเข้าไป standby ได้เลยนะครับส่วน TS3 นะครับนะ TS3 1145 นะครับนะหรือท่านบอกว่าเอ้ยผมขอรหัสห้องขอ ข้อมูลห้องได้ไหมอะไรยังไงก็เข้าขึ้นไปในระบบ Zello ก่อนนะครับบางคนโหลด TS3 จะต้องมี Zello อยู่แล้วครับเข้าไปขึ้นไปพูดคุยปุ๊บแล้วขอรหัสห้องนะครับจากทีมงานเรานะครับจากคณะกรรมการเราครับเดี๋ยวเราจะบอกว่าเข้ามายังไงเข้ามาห้องไหนรหัส password อะไรยังไงนะครับเข้าไปนะครับที่ TS3 นะครับนะโอเคนะครับนะ TS3 ขออนุญาตออกก่อนนะครับ disable ก่อนนะครับ นะออกปุ๊บนะ TS3 นะครับ TeamSpeak นะครับเรามีแล้วนะครับของกลุ่มเพื่อนกันทุกที่นิวไอ้เพื่อนกันทุกที่นะครับนะของเรานะครับเข้าไป standby พูดคุยได้นะครับนะวันนี้ผมก็มีอะไรมานำเสนอแค่นี้ประมาณนี้นะครับก็ยังไงทักข้อความมาในกลุ่มในเฟซกลุ่มนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ FE04 ครับผม